หลังจากที่เราฉีดยาฆ่าแมลงหวี่ขาวไป ผลจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จาก 3 วันที่ผ่านมานะครับผมเหมือนว่าการแพร่ระบาดของโรคใบด่างอ่ะ มันจะดีขึ้นนะครับผม นี่ครับผม อย่างต้นข้างๆนี่ก็ไม่ได้เป็นต่อนะฮะ นี่ครับผมยอดนี่ก็ยังสดใสนะครับผมยังเขียวแล้วก็ยังสดใสอยู่เลยนะฮะส่วนต้นไหนที่เป็นอยู่แล้วนะครับผมก่อนที่เราฉีดเนี่ยเป็นอยู่แล้วแต่พอได้เข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมดูยอดเนี่ยพี่โตรู้สึกว่ายอดเนี่ยเขาดีขึ้นนะครับผม นี่ครับผมพี่โตไม่แน่ใจว่าดีขึ้นเพราะว่า เราฉีดยาฆ่าแมลงหวี่ขาวแล้วเขา ไม่มาระบาดต่อ หรือเป็นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเกล็ดไปด้วยนะครับผมเพราะว่า จากที่ได้ดูเนี่ยก็จะสังเกตว่าก็ยังมีตัวอยู่นะฮะนี่ครับผม เนี่ยมันก็ยังมีตัวแมลงหวี่ขาวอยู่ แต่แค่ว่าความรู้สึกของพี่โตเนี่ยพี่โตรู้สึกว่ายอดมันเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะ นี่ครับผม อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับผมแต่ว่าถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยพี่โตรู้สึกว่ายอดเขาดีขึ้นเลยนะครับผม3 วัน ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะปุ๋ยเกล็ด สูตร 2555 ที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับผมถึงทำให้ยอดมันเนี่ยรู้สึกว่าจะสดใสขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันบ้างดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะครับผมตรงนี้ก็ระบาดหนักนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพี่โตให้ดูยอดนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวหยุดดูยอดนะฮะพี่โตรู้สึกว่ายอดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขียวนะครับผมแล้วก็เหมือนจะ ไม่แพร่ระบาดต่อแล้วนะครับผมนี่ฮะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยต้นนี้มันรู้สึกพี่โตรู้สึกว่ายอดเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะ นะครับผม มัน ว่ายอดเนี่ยมันเหมือนจะไม่เป็นโรคใบด่างต่อนะครับผม แต่ว่ายังเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูยอดข้างในเห็นไหม เหมือนยอดข้างในมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับผม จาก3 วันที่ผ่านมาเนี่ย พี่โตว่าโรคใบด่างในไร่ของพี่โตเนี่ยเหมือนมันไม่ได้ระบาดต่อนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีตัวแมลงหวี่ขาว เกาะอยู่แต่ก็ไม่ได้ระบาดต่อนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ